ไปดูหิ่งห้อยกันแล้วนะคะ
เอา
มีชมหิ่งห้อยจะลงเรือ ฝากกระเป๋าด้วย
ครับ หญิงห้อย
ถ่ายรูปให้หน่อยสิพี่วัน
นี่โทรศัพท์แม่ไม่ใช่
หิ่งห้อย
นี่ไง
โอ้ย แม่ว่า ไอ้คนแข็งแรงมันก็ไม่ค่อยจับแม่เลยนะ
โอเค
โอเค Let's go.
เคยเห็นแล้วเหรอหิ่งห้อยสีอะไรเหรอ ก็ให้มึงขับก่อนลุงจะไปดูว่ามันเหมือนกับที่ราชบุรี
ลุงบอกว่าไม่เห็นหิ่งห้อยเหรอลุงถึงสูบบุหรี่อ่ะดูไฟบุหรี่อยู่ลุง
ที่นี่สีเขียวนะ ถ้าเป็นสีอื่นก็
ไปดูหิ่งห้อยกันค่ะ พวกข้างบนเนี่ยมันกลัวอะไรเหรอ bye bye พี่ซิ่วรับพี่ซิ่วหน่อย ลุงรับพี่ซิ่วหน่อยลุง รับพี่ซิ่วหน่อย แล้วใครจะอธิบายแล้วเนี่ย ไกด์ป.4 จะพูดภาษาอังกฤษได้ไหมเนี่ย แม่น้ำตรัง เราไปดูหิ่งห้อยกัน ไปดูหิ่งห้อยกันค่ะ หิ่งห้อยหิ่งห้อยเราจะไปล่าหิ่งห้อยกัน โอ้อากาศเย็น ตอนนี้เราอยู่แม่น้ำตรังนะคะ เดือนหงายด้วยดูดาวเต็มฟ้าเลย ลุ้นว่าเราจะเจอหิ่งห้อยไหม เห็นเยอะเลย โอ้ออกมาปุ๊บเห็นเลยลุง มีหลายต้นเหรอคะ หิ่งห้อยเห็นแล้ว
Tidur kat kampung tu lagi. Tengok dia.
โอ้ บรรยากาศดูหิ่งห้อยที่แม่น้ำตรัง เราเห็นสองต้นแล้วนะ สองข้างทางจะเป็นป่าจาก ดาวเต็มฟ้าเลย ดูดาวเต็มฟ้า แม่น้ำตรัง แม่น้ำตรัง เออ อ๋อมีคนดูอยู่แล้ว เขาน่าจะเห็นแล้วนะตรงต้นนี้ เขาน่าจะเห็นน้องแล้ว บรรยากาศดูหิ่งห้อยที่แม่น้ำตรังที่กันตัง เห็นมาแล้วสองต้น ลุงกำลังพาไปดูต้นอื่นอยู่ บรรยากาศชมหิ่งห้อย
Banyak. Dalam.
นี่ค่ะ เห็นแล้วค่ะ นี่นี่นี่แวบแวบแวบน้องหิ่งห้อย เออ แวบแวบแวบคือน้องหิ่งห้อย นี่น้องอยู่ข้างหน้านี่เต็มเลย นี่แสงแวบแวบแวบนี่คือน้องหิ่งห้อย โอ้ สุดยอดเลย โอ้ อันนี้เต็มเลยเนาะ เหมือนไฟกระพริบนั่นน่ะ คือหิ่งห้อยนะคะ โอ้ Amazing เราเสียงดังได้เหรอคะคุณลุง เขาไม่กลัวเรานะคะ โอ้ close แล้ว close แล้ว
พอดีช่วงนี้น้อยนิดนึงนะครับ พอดีลืมจ่ายค่าไฟครับ
อ๋อ ลุงลืมจ่ายค่าไฟให้น้องใช่ไหมคะ โอ้ พอได้ยินเสียงเราน้องปิดไฟเลย นี่แวบแวบแวบนี่ไม่ใช่แสงดาวนะคะ คือน้องแห่งห้อยหิ่งห้อย พอดูไกลๆเมื่อกี้ชัดเลยเนาะ หิ่งห้อยแวบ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  นี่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 ใกล้ๆเลยใกล้ๆเลย จ๊ะเอ เดี๋ยวมาจ่ายค่าไฟให้นะ น้องแวบแวบแวบอยู่เนี่ย แวบแวบแวบนั่นคือหิ่งห้อยนะคะ ไม่ใช่แสงไฟ บรรยากาศแม่น้ำตรังดูหิ่งห้อย ดูหิ่งห้อยต่อ น้องแล้วต้นนี้ค่ะ น้องหิ่งห้อย น้องหิ่งห้อย เอ้ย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 ต้นนี้เยอะนะเตี้ย นี่แวบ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 เต็มต้นเลย หิ่งห้อย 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 ก็หลายต้นอยู่นะ ต้นข้างหน้าอีกเหรอคะลุง
Pokok
เนี่ยแวบแวบแวบอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้
Ah, berembang ni.
นี่ไง นี่ไง
Berembang. Oh, ni pokok.
นี่ไง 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 ต้นนี้สูงเนาะ
Berembang. Oh, ini banyak ah. Oh, ini memang tegang. Kampung Kuantan.
แวบแวบแวบน่ะหิ่งห้อยนะคะ ไม่ใช่ไฟ
Pergi banyak tu. Kita banyak tu. Oh, ini banyak ni.
โอเคค่ะ มันอยู่ในต้นอะไรอะลุงต้นนี้ อ๋อ ลำพูนี่
Pasang lampu LED tu kau tahu.
อ๋อ กลับแล้วจ้า เห็นหิ่งห้อยสมใจ และแล้วเราก็กลับไปร้านที่เรากินกุ้งเผาต่อ รอบๆ นี้จะเป็นต้นจากหมดเลย ร้านนี้คือร้านที่เรากินกุ้งแม่น้ำ สองฝั่งเฮฮากันใหญ่เลย